ครูนกเอี้ยงนะครับจะมาทบทวนรีวิวความรู้นะครับซึ่งสมัยอดีตครูนกเอี้ยงเรียนการศึกษาพิเศษปริญญาตรีปริญญาโทครูการศึกษาพิเศษนะครับวันนี้ก็จะมาลื้อฟื้นนะครับภาษามืออย่างง่ายๆนะครับเอาวันนี้เอานับเลขก่อนนะครับเพราะว่าเป็น episode แรกนะครับของเรานะครับการใช้ภาษามือนะครับเราจะนับเลขกันนะครับการนับเลขก็ใช้นิ้วนะครับการใช้มือนะครับใช้มือข้างเดียวสามารถนับเลขได้ทั้งหลักหน่วยหลักพันหลักหมื่นแสนล้านเลยนะครับอ่ะนี่คือนิ้วของเรานะครับการนับนิ้วนะครับนี่คือ1ครับแน่นอนครับ1เดียวนิ้วเดียว1ครับ2ครับ3ครับนี่คือ3นะครับ3เป็นแบบนี้ครับปกติเราจะใช้คำว่า3แบบประมาณนี้นะครับแต่นี่ไม่ใช่3ครับ ทำไมไม่ใช่3เดี๋ยวเราไปดูเหตุผลกันนะครับทบทวนอีกครั้งนี่คือ1ครับนี่คืออะไรตากล้อง
สองครับ
นี่คืออะไรครับ
สามครับ
นี่คืออะไรครับ
สี่ครับ
แน่นอนครับนี่คือ4ครับ
ครับ
5ครับนี่คือ5ครับและนี่คือ6ครับนี่คือเหตุผลว่านี่ไม่ใช่3นี่คือ6ครับทบทวนอีกครั้งครับ1 2 3 4 5 6ครับ7คืออะไร7ครับนี่คือ7ครับ8ครับ9ครับและก็10ครับถ้าเป็น11ครับมีเลข2หลักมาแล้วนะครับ11ครับ12ครับ13ครับก็ไล่ไปจนถึง19 20ทำยังไงครับ20ครับ นี่คือ20ครับดูมือดูปากดูหน้าครับ20ครับ20ครับนี่คือ20ครับ30ทำยังไงก็เอาหลักหน่วยเดิมแต่มาหยุมใส่กันนะครับ30ครับ40ครับ50ครับ60ครับ70ครับ80ครับ90ครับและ100ครับมันก็จะเป็น100แต่เวลาเขาพูดรวบนะครับพูดแบบคล่องพูดแบบคนเชี่ยวชาญแล้วก็จะเป็น1 100ครับ200ครับ300ครับ400ครับ500ครับ600ครับ700ครับและเป็น 1,000 ครับนี่คือพอพานครับพยัญชนะตัวต้นของคำว่าพันคือพอพานครับนี่คือ10,000ครับหอหีบครับพยัญชนะตัวต้นของคำว่าหมื่นครับ100,000ครับสอเสือครับพยัญชนะตัวต้นของคำว่าแสนคือสอเสือนี่คือสอเสือครับ1 ล้านครับนี่คือลอลิงครับตัว L ครับ พยัญชนะตัวต้นของคำว่าล้านครับ สำหรับวันนี้นะครับการนับเลขของคุณเอี้ยงขอจบเพียงแค่นี้พรุ่งนี้เจอกันเรื่องการพูดถึงวันครับจันทร์อังคารพุธศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับภาษามือง่ายนะครับคุณเรียนรู้ได้ครับขอบคุณครับ